ต่อไปเป็นข้อห้านะครับ เรามาดูโจทย์กันเลยเนาะ อ่าข้อห้าโจทย์บอกว่า ถ้า A เป็นเมทริกซ์สามคูณสามนะฮะ ตัว M หนึ่ง สาม เป็นแบบนี้ M สอง หนึ่ง เป็นอย่างนี้ และ M สาม สอง เป็นอย่างนี้ แล้ว det A มีค่าเท่าไหร่ M ตัวใหญ่เขาเรียกว่า minor น้องจำได้ไหมว่า minor คืออะไร อ่ะเขาบอกว่า minor ที่ห้อยตัว i กับตัว j นะครับ ของเมทริกซ์ใดๆก็แล้วแต่ มันจะมีค่าเท่ากับ determinant ของเมทริกซ์นั้น ซึ่งต้องตัดแถว i หลัก j ออกก่อนนะฮะ minor หนึ่ง สอง ก็ตัดแถวหนึ่งหลักสอง minor สอง สาม ก็ตัดแถวสองหลักสามครูยกตัวอย่างให้ฟังเห็นไหมครับ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ตั้งมาเนี่ยคือเมทริกซ์ที่ตัดอย่างตัวนี้ minor หนึ่ง สาม ก็คือตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สาม ตัวนี้ตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่ง ตัวนี้ตัดแถวที่สามหลักที่สอง เนื่องจาก A เป็นเมทริกซ์สามคูณสาม น้องๆดูนะ A เป็นเมทริกซ์สามคูณสาม มันจะต้องมีสมาชิกทั้งหมดเก้าตัวถูกไหมฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มันจะต้องมีสมาชิกทั้งหมดเก้าตัว ครูจะค่อยๆถอดความย้อนกลับ เขาไม่ได้ให้หา minor อันนี้นะ ค่อยๆถอดความย้อนกลับคืองี้ครับ ถ้ามันเป็น minor หนึ่ง สาม ก็คือตัดแถวที่หนึ่ง ตัดหลักที่สาม ก็เหลือตัวนี้ ฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยแถวที่สองหลักที่หนึ่งก็คือลบหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง ทันไหมครับ ก็เขาตัดแถวที่หนึ่งกับหลักที่สามแล้วเหลืออันนี้ไง ครูก็เอามาเขียนย้อนกลับ ทันนะ ต่อมาถ้าเป็น minor สอง หนึ่ง เหลืออันนี้ แสดงว่าเขาตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่ง ก็จะเหลือลบหนึ่งตรงนี้ หนึ่งตรงนี้ สองตรงนี้ แล้วก็สี่ตรงนี้ ทันไหมครับ แถวที่สองหลักที่หนึ่งน้องไปดูเองนะ ค่อยๆฝึกเขียนในกระดาษนะครับ ต่อมา minor สาม สอง คือตัดแถวที่สามตัดหลักที่สองแล้วก็ปิดอันนี้ไว้แล้วก็ตัดอันนี้ออก สี่ตัวนี้ก็คือตัวที่เหลือเห็นไหมเนี่ยหนึ่งกับลบหนึ่งมันจะตรงกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสองตรงนี้ต้องเป็นศูนย์น้องก็จะได้เมทริกซ์ A มาแล้ว แค่นี้เองนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปหา determinant แบบง่ายๆเลยฮะ ไม่มีอะไรนะ ข้อนี้ก็คือ สองลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ จำได้ไหม เวลาจะหา determinant น้องต้องต่อสองหลักออกมา สองลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง สาม สอง เสร็จแล้วก็คูณลง นะครับ คูณลงตรงนี้ได้อะไรครับ สองคูณสามคูณสี่ สอง สาม หก หก สี่ ยี่สิบสี่ คูณลงชุดที่สอง นะครับ ได้อะไรครับ ศูนย์ฮะ บวกกันไว้ คูณลงชุดที่สาม ได้อะไรครับ สองคูณลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบสอง ตัวล่างจะได้ยี่สิบสองครับ นี่คือล่างจำได้ไหมเอ่ย พอคูณขึ้นนะฮะ คูณขึ้นได้สาม คูณขึ้นอีกตัวหนึ่งเป็น ศูนย์ คูณขึ้นอีกอันหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ สี่คูณลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเป็น สี่ เพราะฉะนั้นตัวบนได้เจ็ด นะครับ determinant คือเอาตัวล่างลบตัวบน ยี่สิบสองลบเจ็ดเหลือ สิบห้า เพราะฉะนั้น det A เท่ากับ สิบห้า ตอบนะครับ เขาให้หา det A นะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรนะ ง่ายๆ ครูเอามาซ้อมการหา minor แค่นั้น ข้อนี้ตอบ สิบห้า นะครับ เรียบร้อย เข้าใจนะ เป็นการคิดย้อนกลับของ minor ครับ อ่ะ ข้อห้าก็ผ่านไปอย่างสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เรียบหรูดูดี แล้วเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปครับ